ສະບາຍດີ LT Vision เปิดเดินรถเส้นทางระหว่างประเทศ มุกดาหาร-สะหวันนะเขต นายสัญลักษณ์ ปันวัฒนลิขิต กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดได้เปิดเผยครับ ว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ เป็นวันพืชมงคลและวันวิสาขบูชา เป็นวันหยุดยาวติดต่อกัน คาดว่าจะมีประชากรเดินทาง เที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับมากกว่าช่วงเวลาปกติ ที่มีผู้โดยสารใช้บริการประมาณวันละ 40,000 คน เพื่อเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวก และรองรับการเดินทางของประชาชน จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้เตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกประชาชน และให้เข้มงวดในการดูแลความปลอดภัย ทั้งในสถานีขนส่งผู้โดยสาร และรถโดยสาร รวมทั้งให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุข เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับการเปิดเดินรถเส้นทางระหว่างประเทศ หลังจากสปป.ลาวได้ผ่อนผันการเข้าออกบริเวณชายแดน ล่าสุดครับ บขส.ได้กลับมาเปิดให้บริการเดินรถเส้นทางสายที่ 4 จังหวัดมุกดาหาร-สะหวันนะเขตแล้ว ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยจะเดินรถผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ระยะทาง 17 กิโลเมตร ใช้เวลา 1 ชั่วโมง ค่าโดยสาร 45 บาท ส่วนเส้นทางระหว่างประเทศอื่นๆ บขส.ยังคงหยุดการเดินรถชั่วคราว แต่คาดว่าจะสามารถทยอยเปิดให้บริการได้เร็วๆนี้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี